สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วครับคลิปป๋าโก้ครับพี่น้อง คลิปก่อนเดินทางครับอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ก่อนเดินทางครับผม ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานลูกๆบ่ายโมงแล้วครับ ลูกๆกำลังจะเดินทางครับ ทั้งรถลั่งรถหยังก็สิออกไปพร้อมกันนี่แหละครับ ผมปลายทางกับ ภูเขียวครับพี่น้องครับร้อยประมาณร้อยสามสี่สิบกิโลครับ ก็เดินทางกันน่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองชั่วโมงเศษๆเนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวจอดปั๊มอีกครับผม เดี๋ยวจอดปั๊มอีก ทีซิว่าบ่เกินสามชั่วโมงค่อยไปพี่น้องครับผม ค่อยไปค่อยมาครับไปฮอดผลบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็สิประมาณบ่ายสี่ครับเพราะว่าบริเวณนั้นบ่มีที่จอดครับพี่น้องครับ แอดมินส่ง location มาแล้วครับ ไม่มีที่จอดหลังเวทีครับเป็นเดิน ไปเดินไปไถไม้ครับบ่รู้ว่ารถบัสสิลงได้บ่ได้ครับ พี่น้องจังไปติดตามชม ไลฟ์สดครับครับช่องยายไม้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิไลฟ์สดไปครับ ช่องยายไม้สวัสดีครับโลก ครับพระเอกกันครับผมเอา พี่น้อง ตอนนี้อัปเดตสถานการณ์ครับรถบัสติดเครื่องแล้วครับผม ติดเครื่องแล้วครับ รอให้ลูกๆมาครบก็จะได้เดินทางแล้วพี่น้อง รอให้ลูกๆมาครบคนก็จะได้เดินทางครับ เกิดว่าบ่น่าเกินบ่ายโมงยี่สิบหรือบ่ายโมงครึ่ง ประมาณนั้นครับพี่น้องครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ครับ เพราะว่าเวลานัดคนไทยเนาะ เวลานัดคนไทยก็คือเวลานัดคนฝรั่งเนาะป๋าเนาะ นัดไทยต้องเพื่อไว้แม่นบ่ เพื่ออย่างน้อยก็ต้องมีแหละบ่ต่ำกว่า สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง เอา ป๋าลัด รวบรอ โอ้มื้อนี้คือแต่งตัวโก้แต่ป๋า เออโถ แน่นอนเว้ยป๋าเฮา สดชื่นสดชื่น มองนี่เฮาเคยไปเล่นแล้วเนาะป๋าเนาะ คนละที่กันเออเคยไปเล่นแล้ว เคยไปเล่นแล้วรอบนึงแล้วครับภูเขียว ภูเขียวพลเมืองหนาแน่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพลงนี้ รถ ป๋าลาดกับรถนักอาจารย์ดนตรีเพิ่นเข้ามาติดเครื่องในโฮมครับเพิ่นเลื่อนเข้ามาครับ รถพญายโกสุริโยบ้านทากลางแดดล้วนๆพี่น้องครับผมพุ่น เปียงเปียงเลยเปิดประตูอีกตั้งหากครับ ยังปรับสภาพแอร์บ่ได้ลูกมันขึ้นล้นอยู่ ก็เลยยังปิดประตูบ่ทันได้ปิดประตูอยู่ครับผม อ่า ครับยายไม่เราก็เบิ่งลูกๆเราพุ่น เดี๋ยวสายแรกหัวนี่แนมหาพ่อใหญ่โก้ก็บ่จักนี่ เออเอาเบิ่งเราสิเฮ็ดจังได โอ้ย คุณใจไม่ Official ก็ได้ เราคุ้มรถเราอะครับกับลูกๆเรา หิวเข้มอยู่พุ่น พุ่นเอานั่งจอบแล้วบัดนี้ เออนั่งจอบจังน้อยแล้วก็สิมาครบแล้วครบแล้วรู้สึกว่า แต่คิดว่านาลูกๆน่าจะเป็นถ่าอยู่ปากทางก็มีครับพี่น้องครับ อีสามอีสี่ครับ มักถ่าอยู่ปากทาง ครับ ครับ พญาหลอดก็เกียมโตไปแล้วเดี๋ยวพามพญาหลอดไปกับรถคันไหน สวัสดีจ้า คุณพ่อไปกับคันไหนเนี่ย ไปมันคุณพ่อจะไปกับคันไหน ไปกับรถดนตรี ไปกับรถอาจารย์นักดนตรีครับพ่อใหญ่หลอดเฮา ครับมาแรง เขามาเบิงได้ครับเรามาวง หนึ่งคือเก่าแล้ว เออเรามาวงหนึ่งคือเก่าแล้วพ่อใหญ่หลอด อาจารย์หลอดพ่อใหญ่หลอด พ่อใหญ่หลอดเราขึ้นรถบัสกับอาจารย์นักดนตรี แต่ว่าลั่งเล่าเอาไปฝากไว้ครับ รถพ่อใหญ่โกสุริโยบ้านท่าครับ
ไปแม่หัวไปไป เรื่องอะไรเรื่องอัน เรื่องตะปูน้ำเนี่ยเขาไปเลิกไหล
โอ้ยอ่อนซ่อนหมวกเนี่ย
หมวกนั่นเด้อยู่อัน
เท่แต่ว่า ฮะ ฮะ
หมวกอยู่ไอ้
อยู่ใส่
ตลาดเสริมสุข
แม่นบ่
บางบัวเห็นไหม
โอ้เดี๋ยวไปรอบไปรอบหน้าก่อน
อยู่ร้าน ใบละร้อยดิ
รอบ บ่โอ้เท่เท่เท่บักคัก เท่บักคัก เอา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  <laughs> สตาร์ทบ่ตอนเกียร์
โอ้ย
โอ้อ้วนไม่เห็นคือถืออ้วน อ้วน ฮะ
กินหอดเราได้บ่ได้ยินเสียงเราไหม อ่ะบ่ถือกันเด้
ฮะ แม่นบ่
อ่าบ่ถือกัน บ่ถือกัน กินหอดแต่หน้ากล้องก็คือ
บ่
กินฮอดหน้ากันอยู่ เออกินหอดบ่กินหอดแต่ตอนตอนหน้ากล้องกินหอดกันอยู่
ให้มันสมบทบาทเนาะ เออให้มันสมบทบาท
ฮอดหน้ากล้อง ว่าเป็นแต่ว่าแต่ว่าหลังหลังหาเนี่ยอย่าขึ้นมาสิบ่น้ำกัน
อ่า แม่นบ่
เออเซยเซยไปเซยมันเลยหลังหา
เสยไปเสยมันโอ
แม่นยังหน้ากล้อง้ก็กินหอดกันอยู่
เออทำท่าเอา
แม่นแล้วนะ
ว่ากันไป
หากว่าก็กินหอดกินหอดกินหอดดูว่าอีนี่เดี๋ยว เล่นรถบ่ได้ไปน้ำเขา
จะไปยังไงรถคันนี้คือวนซ้ายวนขวาอยู่ คือวนซ้ายวนขวาอยู่ รถแม่เราไม่ได้จอดอยู่นอกครับสแตนบายไว้รอครับ เอาแนวใดนี่ ห่วย <laughs> งวกใส่งวกขวาสิส้นกันเดี๋ยวนี้เอ้าพี่น้อง เหลืออาจารย์นักดนตรี ขั้นหนึ่งแล้วก็ป๋าโกสุริโยบานท่าขั้นหนึ่งครับ รถป๋าหลัดของเสียนนท์แล้วก็รถอ่าแม่ลำไยครับป๋าหนุ่ยครับและของรถพ่อ รถพอไอ้ รถประยุทธ์ครับมันไปตัดสติกเกอร์มาใหม่งามบักคักพี่น้องครับผมเอ้า ไปพร้อมกันนี่แหละครับ รถล่างอีกครั้งหนึ่งของอีพวัน ไปแล้วบ่จักครับบ่เห็นเราเขามาจอดในหนีเลย ครับบ่เห็นเราเขามาจอดในหนีเลยเพราะวัน งามบ่ครับสติกเกอร์ครับงามบ่ครับ สติกเกอร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม สวัสดีจ้า เอาอะไรลูกกินอะไร
ซื้อกาแฟมาให้แม่ค่ะ
โอ้กาแฟ
ค่ะ
กาแฟ
เอา
เจ้าประจำ
นี่อย่างแน่ก่อน โอเลี้ยงค่ะ แล้วก็เลี้ยงโซดาบักนาวแล้วก็น้ำโค้ก จ้า
อืมเอา ไม่กล้าเราเราว่าเวลารถสาวหน่อยเข้ามาเขาส่งซิกว่าสั่นแม่นบ่ โอ้ เมื่อนั้น มือมือปอดว่องข่อยถามหาเจ้าอยู่เขาว่าเราจอดเราลือพวงคางออกแล้วว่าสั่นเราพ่อเงินแล้วว่าสั่น เราลือพวงคางออกเราล้างรถว่าสั่นเราตอนช่วงปิดวงเรามาเป่าอยู่นี่จักเดือนสามบ่ มา ลำรวยลำรวยเอา
อ่าก็จะช่วย
ครับผมเอาพร้อมเดินทางครับแซวกันไปแซวกันมานี่แหละครับผม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับเตรียมตัวเดินทางครับ มู่ว่าลูกๆมา มาหมดหรือยังครับเดี๋ยวไปถามแอร์โฮสเตสก่อนครับพี่น้องครับ แอร์โฮสเตสมาหมดหรือยัง
มาแล้วครบแล้ว
แล้วแล้วทำไมไม่ปิดรูตูมันไม่แอร์ไม่ออกนะคุณ
ลมลมลม
ลมจ้าลมนั่นบ่คุณคุณแม่ทำไม่เป็น โอ้ คุณแม่ทำบ่เปลี่ยนเอาลมจ้าลมครับ ผมก็ว่าอยู่แล้วคือบ่ปิดประตู เอาคุณแม่คุณแม่ก็ดูน้อยเวลาผมทำให้เบิ่งเนี่ย เออ เอาปิดที่ละคุณแม่ ถ้าครบแล้วก็ปิดเลย ปิดบ่เป็นจ้อย เออครับ <laughs> แอดรถ เอาขอบคุณทุกการติดตามกับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับสวัสดีครับ